อนุญาตถ่ายภาพนะครับ วันนี้พระเดชพระคุณหลวงตานะครับ พร้อมด้วยลูกศิษย์ลูกหานะครับ มาเยี่ยมชมบัฟฟาโลนะครับ เด้อนะครับ นี่เจ้าของกำลังจะนำมาปล่อยลงน้ำตรงนี้นะครับ มีสระน้ำนะครับนี่ น้ำใสสะอาดเหลือเกินนะครับนี่ <laughs> นู่นนะครับ ได้เวลาลงน้ำนะครับ เจ้าของบอกว่าเวลาเที่ยงนี่เวลาลงน้ำนะครับนี่
นี่อาจารย์มหา
ครับผม
เปิดได้อยู่บ่ อันเอาอันนี้ไปให้พี่น้องเบิ่ง
ของผมมันบ่มีเน็ตครับหลวงตา มีแต่ถ่ายวิดีโอไว้ซื่อๆครับ ไปลงทีหลังนะครับ เด้อนะ เสียดายนะครับนี่ เครื่องที่มีสัญญาณเน็ตไม่ได้เอามาด้วยนะครับนี่ นี่ตัวแม่นะครับนี่ ตัวแม่นะครับ และลูกสาว
อยู่เนาะ ยังเป็นอาหาร
โอ้ ยังสิได้ลูกหลายอยู่ครับ
ครับ
คันเลี้ยงดีๆมันฮอด 30 กว่าปีอยู่นี่หลวงตา
ครับ
ตามเบิ่งหาเจ้าโหด อู้ นี่นะครับนี่
เอา ถ่ายเอา มันจะลงจังได๋เอา
นี่ลูกสาวตัวที่สองนะครับ ลงมานะครับ แล้วก็ลูกชายตัวที่สามนะครับ ลูกสาวตัวโตนะครับ อยู่ด้านบนนะครับนี่ ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับนี่ นานแล้วนะครับ ไม่ได้เห็น
รู้จักความเนาะ
ลงน้ำแบบนี้นะครับนี่
นั่น
<laughs> นึกถึงสมัยเป็นฆราวาสเลยนะครับนี่
โอ้ย เป็นตาแพงอีหลี คือว่าเราแพงไปไหน คันเที่ยงเราเอานอนน้ำ
ลงน้ำไว้ติ พ่อใหญ่เพิ่นก็อยู่นี่บ่ครับ ดูแลแต่กี้ครับ
ครับ
พ่อใหญ่ทานะครับ พลบุพผานะครับ ผู้เป็นเจ้าของนะครับ
เดือดร้อนนี่
อ๋อ
พ่อใหญ่นี่ครับ
ก็ย้อน
เอานอนดีไว้คักอีหลีเลย ลูกเต้าเอาให้
โอ้
ครับ
เลี้ยงจนว่า
นั่น นั่น แม่มันนอน ห้อยละนอนเลี้ยงกัน
นี่แหละจั่งบ่เป็นตา ขออนุญาตถ่ายภาพนิ่งนะครับนี่
โอ้ เราเลี้ยงดีอีหลีเนาะ มันก็เจ้าคนนั้น มุดน้ำก็เป็น โอ้
โอ้ เดินนานแล้วนะครับ ไม่ได้เห็นควายลงน้ำแบบนี้นะครับ มาที่เวลาช่วงเที่ยงพอดีนะครับนี่
คือจะคว่ำสละลัง
โยมเขาหวงมากนะครับ พ่อใหญ่ทา พลบุพผานะครับ ผู้เป็นคนเลี้ยงนะครับเนี่ย
อันลูกก็จะแม่นได้แม่เนาะ ครับผม เบิ่งเขาเบิ่งหยัง
เขานี่ทรงคือแม่เบิดครับ มีตัวผู้ตัวเดียวที่ขึ้นมาออกมาก็ทรงตัวผู้แล้วมั้ง เด้อนะครับ มีน้ำนะครับ น้ำสระนะครับนี่ ครับผม
ขนาด